สวัสดีครับคุณผู้ชม กับวันอาทิตย์วันหยุดอากาศเย็นสบายๆ หากท่านใดที่ทำงานอยู่ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานด้วยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุดของหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้หนุ่มไรอัลยังเดินหน้าถ่ายละครของบอสมัมอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้หยุดพักเพื่อ FC แฟนคลับที่รอติดตามชมละครเรื่องนี้อยู่นะครับ และข่าวต่อไปอัปเดตล่าสุดกับค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ในเพลงแรกก็จะเป็นเพลงติดรอวิชาหัวใจ ยอดวิวอยู่ที่ 2.1 ล้านวิว หยุดเสียใจไว้ที่ฉัน ยอดวิวอยู่ที่ 2.4 ล้านวิว ลูกทุ่งเลขท้ายไรอัลซันฟอร์ม ยอดวิวอยู่ที่ 1.5 ล้านวิว แรงใจหน้าจอ ยอดวิวอยู่ที่ 3.6 ล้านวิว และขอฝากน้องใหม่ของค่ายอีกคนด้วยนะครับ ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว เป็นถึงแชมป์ 200 สมัย จากไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค น้องลีโออาทิตย์ซึ่งเป็นซิงเกิลเพลงแรกของตัวเองในค่ายด้วยนะครับ ที่มาในบทเพลงขอลา ยอดวิวล่าสุดอยู่ที่ 800,000 วิวเลยทีเดียวนะครับ และมีผลงานเพลงจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดมากมายหลายท่านเลยทีเดียว ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปให้กำลังใจภายในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงกับ MV เพลงใหม่ เพลงเต็ม รักคือความเชื่อใจ เพลงประกอบละคร เรื่องผู้ใหญ่ลีสีบานเย็น เพลงประกอบละคร เพลงแรกของไรอัลกาจบัณฑิต พร้อมชมกันทั่วโลกในเวลา 12 นาฬิกา และอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มไรอัลด้วยนะครับ สวัสดีครับ